แต่แน่นอนความผิดพรากเนี่ยผู้ที่เป็นผู้เสียหายมันคือบิดามารดาไงคะแต่ความผิดฐานกระทำชำเราหรือข่มขืนเนี่ยนะที่เราเรียกกันเนี่ยมันก็จะเป็นความผิดที่ผู้เสียหายก็คือตัวคนที่ถูกกระทำเป็นผู้เสียหายนะคะส่วนอีกมาตราหนึ่งนะคะตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 319 นะคะเรื่องของการพรากผู้เยาว์ที่อายุ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Modern Law Channel อีกครั้งนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะดาวจะมาพูดในประเด็นที่เป็นคลิปต่อจากคลิปที่แล้วนะคะที่ดาวพูดถึงเรื่องของการกระทำความผิดฐานพรากกับอนาจารนั้นมันมีลักษณะที่มันแตกต่างกันยังไงซึ่งคลิปที่แล้วเราได้พูดไว้แล้วว่าพรากเนี่ยคือทำยังไงที่มันเป็นความผิดพรากนะคะแล้วอนาจารเนี่ยคือทำยังไงที่เป็นความผิดฐานอนาจารแต่วันนี้นะคะมันก็จะเป็นประเด็นที่ต่อจากนั้นก็คือว่าถ้ามันเป็นลักษณะการกระทำความผิดที่การพรากไปนั้นน่ะผู้เยาว์ยินยอมหรือผู้เยาว์ไม่ยินยอมมันมีความผิดที่มันต่างกันยังไงนะคะคลิปนี้ดาวจะมาพูดถึงนะคะก่อนจะเข้าเนื้อหานะคะดาวมีเสื้อสวยๆมาแนะนำเพื่อนๆนะคะก็คือเสื้อลาย Modern Law Never Give Up Never Back Down for Justice ซึ่งมีความหมายว่า Modern Law ไม่เคยยอมแพ้ไม่เคยท้อถอยเพื่อความยุติธรรมค่ะความหมายดีขนาดนี้ถ้าเพื่อนๆอยากสนับสนุน Modern Law Channel ของเราสามารถที่จะทักไปที่เพจ Modern Law หรือคลิกซื้อที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้ค่ะทุกการซื้อของเพื่อนๆคือกำลังแรงใจของ Modern Law Channel นะคะอย่าลืมสนับสนุนเรานะคะขอบคุณค่ะเช่นเคยนะคะต้องขอให้เพื่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามดาวและก็ทีมงาน Modern Law Channel ด้วยนะคะสำหรับต้นคลิปที่ดาวพูดไว้นะคะมันก็เป็นประเด็นต่อมาว่าถ้าเป็นลักษณะการกระทำความผิดฐานพรากก็คือแยกเด็กออกจากอำนาจปกครองของบิดามารดาไปแล้วเนี่ยไปเพื่อทำอนาจารเนี่ยซึ่งที่ดาวพูดไว้ในคลิปที่แล้วก็คืออนาจารก็คือการกระทำที่ไม่สมควรทางเพศทุกประการส่วนคำว่าพรากนั้นคือแยกเด็กออกจากอำนาจปกครองบิดามารดาซึ่งไม่ได้ดูหรอกนะคะว่าจะมีระยะทางใกล้ไกลขนาดไหนแค่เอาไปแล้วพ้นสายตาพ่อแม่ไม่สามารถรู้ได้เลยว่าลูกไปอยู่ที่ไหนเนี่ยถือเป็นความผิดฐานพรากแล้วนะคะเราไม่มีสิทธิ์ที่จะกระทำคราวนี้ถ้าหากว่ามันเป็นลักษณะที่เราพาไปแล้วเด็กยินยอมที่จะพาไปหรือเป็นผู้เยาว์อยากจะไปด้วยมันก็จะมีอยู่2มาตราด้วยกันก็คือตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 318 แล้วก็ 319 นะคะ 318เนี่ยจะเป็นเรื่องของการที่พรากผู้เยาว์ซึ่งอายุตั้งแต่ 15 ไม่เกิน 18 ไปโดยที่เขาไม่เต็มใจคำว่าไม่เต็มใจก็คือเช่นฉุดกระชากลากถูไปเพื่อที่จะไปทำไม่ดีไม่ร้ายหรือไม่ทำไม่ดีไม่ร้ายมันก็จะมีความผิดอยู่นั่นเองนะคะเพราะว่ามันก็จะมีความผิดพลาดที่ดาวบอกนั่นแหละว่าพาไปโดยเขาไม่ยินยอมซึ่งอัตราโทษจำคุกในส่วนของการทำความผิดเนี้ยนะคะมันก็จะเป็นโทษจำคุกประมาณ 2 ปีถึง 10 ปี อันนี้คือพรากเฉยๆนะพรากผู้เยาว์ไปจากอำนาจปกครองของบิดามารดาคำว่าผู้เยาว์ก็คือ 15 ไม่เกิน 18 อันนี้คือโทษจำคุก2ถึง10 ปี แต่ถ้าเป็นกรณีพรากไปเพื่ออนาจารอันนี้คือพูดถึงไม่เต็มใจนะคะเช่นไปกอดจูบลูบคลำไม่ได้นอนด้วยหรอกนะคะไม่ได้มีความสัมพันธ์ทางเพศแต่ลักษณะอาจจะไปลูบไล้ตรงโน้นตรงนี้ทีตรงนั้นโอ้โหก็จะมีอัตราโทษประมาณ3 ปีถึง 15 ปีนะคะซึ่งยกตัวอย่างเช่นแบบกรณีที่แบบที่เป็นข่าวหรือเป็นอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบหลอกว่าจะพาไปส่งที่โรงเรียนแต่กลับพาผู้เยาว์อะค่ะไปร่วมประเวณีแบบนี้นะคะก็จะเป็นความผิดในวรรคท้ายนี้ก็คือเป็นความผิดก็คือพรากไปเพื่ออนาจารซึ่งถ้าเป็นแบบที่ดาวพูดเมื่อกี้นะคะมันก็จะเป็นทั้งความผิดฐานพรากเพื่อพาไปอนาจารแล้วก็ความผิดกระทำชำเราด้วยนะคะเขาเรียกว่าการกระทำกรรมเดียวผิดกฎหมายหลายบทแต่แน่นอนความผิดพรากเนี่ยผู้ที่เป็นผู้เสียหายมันคือบิดามารดาไงคะแต่ความผิดฐานกระทำชำเราหรือข่มขืนเนี่ยนะที่เราเรียกกันเนี่ยมันก็จะเป็นความผิดที่ผู้เสียหายก็คือตัวคนที่ถูกกระทำเป็นผู้เสียหายนะคะส่วนอีกมาตราหนึ่งนะคะตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 319 นะคะเรื่องของการพรากผู้เยาว์ที่อายุ 15 แต่ไม่เกิน 18 ไปจากบิดามารดาโดยที่ผู้เยาว์นั้นยินยอมนะคะเมื่อกี้เราพูดไว้ละใน 318 ว่ามันเป็นการพรากโดยที่ไม่ยินยอมมันผิดเลยแต่ว่าในส่วนของพรากโดยที่ยินยอมก็ผิดอยู่ดีค่ะเพราะว่าความผิดพรากเนี่ยตราบใดก็ตามที่บิดามารดาไม่ให้ไปต่อให้เด็กจะยินยอมมันก็ผิดอยู่ดีค่ะเพียงแค่ว่าอัตราโทษมันก็จะลงมาเป็นจำคุก2 ปีไม่เกิน 10 ปีเหมือนกันค่ะแต่จะไม่ได้มีวรรคท้ายเหมือนประมวลกฎหมายอาญามาตรา 318 ค่ะที่มีวรรคท้ายว่าถ้าหากว่าไม่ได้ยินยอมแล้วพาไปอนาจารเนี่ยก็จะเป็นความผิดที่หนักขึ้นนะคะกรณีนี้ก็จะทำให้โทษมันเบาลงมาแต่ถามว่าเบามากไหมเนี่ยเราต้องบอกอย่างนี้นะคะว่าความผิดพลาดเนี่ยมันอยู่ที่บิดามารดาเป็นหลักเลยบิดามารดาเขาไม่อยากให้ลูกเข้าไปมันเป็นสิทธิ์ของเขาถ้าจะพูดไปก็คือกฎหมายเขามุ่งเน้นที่จะคุ้มครองอำนาจปกครองของเขาว่าในเมื่อเขามีสิทธิ์ที่จะดูแลบุตรหลานหรือผู้เยาว์ที่อยู่ในความปกครองของเขาไม่ว่าเขาจะเป็นน้าหรือลุงป้าน้าอาแต่เขาเป็นผู้ปกครองเขาย่อมมีสิทธิ์ในทางกฎหมายที่จะได้รับความคุ้มครองสิทธิ์ของเขานั้นค่ะว่าไม่ควรจะมีใครหรือบุคคลใดมาถือวิสาสะเอาคนที่อยู่ในความปกครองของเขาเอาไปสรุปง่ายๆก็คือว่าถ้าพรากจากบิดามารดาหรือผู้ปกครองไปยังไงก็ผิดอยู่ดีค่ะแต่ต้องมาดูว่าจะผิดมากหรือผิดน้อยตามที่ดาวได้พูดมาเมื่อกี้เลยค่ะว่าเข้าในส่วนของความผิดมาตราไหนนะคะแต่ถ้าหากว่าพาไปเพื่อที่จะไปเป็นภริยาเนี่ยมันจะเป็นอีกแบบนึงนะคะคนละเรื่องเลยตรงนี้ดาวจะไม่ได้พูดถึงนะคะถ้าเพื่อนๆอยากจะรู้ในประเด็นนี้คอมเมนต์ด้านล่างนะคะแล้วดาวจะมาอัดคลิปนี้เพิ่มให้แต่ถ้าเพื่อนๆไม่สนใจดาวก็ไม่อัดนะคะ สำหรับคลิปนี้ดาวก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าเพื่อนๆคงจะได้ความรู้ไม่มากก็น้อยเลย ถ้าได้แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามดาว และก็ทีมงาน Modern Law Channel ด้วยนะคะ สงสัยอะไรอยากจะรู้อะไรคอมเมนต์ด้านล่าง อยากจะปรึกษาโทรมาที่เบอร์ด้านล่างนะคะ จะมีทนายความในสำนักงานมีทนายเตยทนายออมทนายแนนแล้วก็ทนายดาวนะคะรอให้คำปรึกษาอยู่ ถ้าอยากจะปรึกษาก็โทรมานัดที่เบอร์ด้านล่างได้นะคะ แต่จะมีค่าใช้จ่ายนะคะท้ายนี้ดาวขอฝาก Modern Law Fan Page ของดาว Modern Law Academy และ Law Talk ของดาวด้วยนะคะ ดาวต้องขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ